ไข่เจียว แมวที่ไม่ได้ตัวอ้วนมากหนักแค่ เจ็ดจุดแปด กิโล ไข่เค็ม น่าจะไม่เห็นเพราะว่าเขายึดที่ผมอีกแล้ว จริงๆมันเป็นเก้าอี้ของไข่เค็มนั่นเอง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน กล่อง สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ นั่งไม่ได้ แกะกล่องกันเลย เปิดคัตเตอร์ โอ้โอขออภัยครับ นั่นแหละ มาดูกันเลย อ่ะ เจียว พี่ไข่ลบหน่อยก็ดีนะ ฮึบเก้าอี้ร้อนเลย ดูซิ ใช่เหมือนที่เพื่อนๆทายกันหรือเปล่า กล่องดำ อืม เขาขี้โกงผมหรือเปล่า น้ำตาล เล็กจริงๆนะ แล้วก็เบามาก ชั่งทั้งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ กรัม โดยประมาณ เดี๋ยวนะ นิดหนึ่ง กล่องเล็กผิดไซส์หรือเปล่า ไม่ ยี่สิบแปดจุดห้า ASICS Metaspeed RAY กลิ่นฉุนเฉียวน้อยกว่า Metaspeed ปกติ แท็กไม่มีอะไรพิเศษเลย ไม่มีอะไรบ่งบอกสักอย่างว่าเป็นรุ่นพิเศษ กล่องไม่มีอะไรเลยนะ ข้างในก็ไม่มีนะ ธรรมดามากนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีก็ได้ มีไหม ไม่มี แม้แต่แท็กก็ธรรมดามาก อันนี้เป็นป้ายญี่ปุ่น มา เป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งคือ มีนี่ ช่วงหลังมา ASICS ไม่ค่อยใส่นะฮะ ดันทรง ไม่อยู่ หายไปไหน โตเกียวหายไปไหน เหลือแต่ดันทรง ชั่งกิโลกันเลยดีกว่า ร้อยสี่สิบกรัม <laughs> คุณไข่เค็มเข้ามาอีกละ อีกข้างหนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมนะถือว่าใกล้เคียงบางท่านได้ น้ำหนักห่างบางท่านได้น้ำหนัก น้อย นะของผมต่างกันเยอะอันนี้ต่างกันน้อยมาก เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า นะประมาณนี้ พรุน ผ้า ผ้าบางกว่า Metaspeed ธรรมดาอีกนะฮะบางมากแล้วก็ ไม่มีโครง ใดๆเลย บริเวณนี้มีครึ่งเดียวเช่นกันนะครับเหมือนโตเกียว นะมีโครงมาหน่อยหนึ่ง บางๆ ถ้าสังเกตอ่ะมีประมาณนี้ อย่าเรียกว่าเป็น heel cup ก็นิดนึงนะมี heel cup นิดนึงนี่ ดูความนุ่มความยับ อันนี้รองเท้ายังไม่ได้ใส่นะ เล็กมาก ทรงค่อนข้างเรียว เอ่อขอบคมเรียวนะแล้วก็ไม่ค่อยมี detail อะไรสักเท่าไหร่ยาง ไม่ใช่ยางแบบ โตเกียวนะครับยางโตเกียวเป็นยางแบบ รุ่นเดิมๆของเขานะอันนี้เป็นยาง บางๆ บางมาก นะครับบางๆเหนียวๆอารมณ์คล้ายๆยางของ Evo นะแต่น่าจะเกาะกว่าเพราะว่ามีรู นะ อันนี้เล็กมากน่ากลัวมาก นะเนื้อโฟมประมาณนี้มีร่อง อันนี้ร่องกลางชัดเจน แต่ร่อง ลามมาถึงด้านหน้า ดูความนุ่มดีกว่า ไฟโฟมลีฟทั้งก้อน อารมณ์ประมาณนี้ บีบ ไม่ได้ออกแรงเลยอะ มีสิทธิ์ลอกนะตรงนี้ ประมาณนี้อ่ะ งอ แผ่นไม่ได้มาสุดนิ้วนะแผ่นจบอยู่แค่นี้ ผมไม่งอมากนะเดี๋ยวรองเท้าเสีย ด้านท้ายล่ะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แผ่นยาวประมาณแค่นี้ไม่เต็มเท้า อ่ะเดี๋ยวเรามานั่ง พี่ไข่ครับขอเก้าอี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ พี่ไข่ลุกหน่อยลุก หืม รองเท้าบางเบา เบาจริงๆหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมแซงหน้า อี โอ ของผมซึ่งหนักหนึ่งร้อยหกสิบ <coughs> นะ เบากว่าถึงยี่สิบกรัมเลยทีเดียวเบาน่าเกลียดมาก นะ พื้นผิวโอเคดี ก็ ดูแล้วคงยุบแหละ แล้วก็ไม่มี insole นะครับมีหรือเปล่ามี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  มี insole นะ <coughs> นี่ แล้วก็เป็นสีแดง ด้านในเห็นไหมฮะ ปิดมาหมดนะไม่เห็นแม้แต่ รอย เย็บนะครับ insole ติดกาวมาเลย หนาไหม โอ้อะ งัดให้ดูเลย ใจใจกันหน่อย insole หนาปัก ดึงได้เหรอ อ่ะออกมาดูกันเลย ประหลาดมาก insole หนาแบบ เหมือน Skechers แล้วก็เหมือนมีกาวนะมีกาวแต่กาวไม่แน่นนะ insole หนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรในด้านหน้า ด้านท้ายประมาณแปดมิลนะ ติดกันลื่นมาเฉพาะบริเวณหน้าเท้าด้านหลังไม่มีอะไรเลยเนื้อ เหมือน นะครับเนื้อก็น่าจะเป็นลีฟเหมือนกันนะ insole ถอด insole ออกแล้วก็ ลึกประมาณนี้มีขอบเดี๋ยวต้องประกอบคืนไปก่อน สิบเอ็ด บี อาร์ อะไรก็ไม่รู้ ด้านในล่ะ อ่ะดีละที่ถอดออกมา <coughs> มาดูกันเห็นแผ่นชัดเลย นี่นะฮะ แผ่นด้านท้ายมีประมาณนี้ ส่องเข้าไปถึงข้างในนะ เห็นไหมครับ อยู่ประมาณบริเวณนี้ นี่นะ แผ่นอยู่สุดแค่นี้ ด้านท้ายอยู่แค่บริเวณนี้ และด้านท้ายไม่เต็ม นะถ้าเห็นนะมองกันอีกที ชัดๆนะ ประกอบคืนก่อนเพราะว่ารองเท้าคู่นี้ดูแล้วต้อง ห้ามเปลี่ยน insole นะ แล้วก็ insole คือส่วนหนึ่งของรองเท้าเลยทีเดียวนะครับ นุ่ม มันคล้ายอะไร ไม่คล้ายมันก็คือคล้ายโตเกียวนั่นแหละไม่คล้าย เอนโดฟินนักนะฮะ ขอบ มีประมาณหนึ่งนะครับมีปีกขึ้นมาประมาณหนึ่ง เท้ากลางเท้าผมว่ากลางเท้ากว้างกว่าโตเกียว นะแล้วก็เลี้ยวน้อยกว่าโตเกียววัดความสูงกันนะ หืม เอาละสิเป็นอะไรที่แปลก แปลกจริงๆ ความสูงอยู่ที่ สี่สิบ เท่าไหร่เนี่ยจริงเหรอ สี่สิบเจ็ด เป็นการหลีกเลี่ยงอะไรกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่รู้วัดยังไงเพราะว่าแต่จริงๆมันต้องวัดรวม insole นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวัดอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ กลางส้น อ๋อ ถ้าบริเวณที่วัดจริงจะอยู่ที่ สี่สิบ เอ็ดจุดห้า นี่ไงครับ สาเหตุของการปาดส้นของเร รองเท้าคู่นี้หนาเกินนะหนาเกินจริงๆ stack วัดจริงคือสี่สิบห้า สี่สิบหกนะโดยประมาณสี่สิบห้าครึ่ง เกินแน่นอนนะครับแต่ว่าเกินในไซส์สิบเอ็ด ยี่สิบแปดจุดห้า ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าสี่สิบ drop ห้าจุดห้า นะแล้วก็มีอะไรอีก ที่อยากดูกัน สวยนะเป็นรองเท้าที่สวย เลยทีเดียว วัด stack แล้ว มีอะไรอีกอะไม่มีอะไรแล้วนี่ความเชิดเหรอ ความเชิดลึกไหม ลึกพอสมควรนะเริ่มเลี้ยวตั้งแต่นี่เลยแล้วด้านในกับด้านนอกเริ่มเลี้ยวประมาณเท่าๆกันอยู่ประมาณ นี้นะครับ นี่บริเวณนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการยก ความชัน มากกว่าแนวระนาบ เกือบสองเซนนะนี่คือแนวระนาบของพื้น นะถือว่าชันอยู่ ไม่หักเชิดชันมากนะครับคือโค้งยาว ผมว่าจะน่าจะเป็นรองเท้าที่ไหลดีนะ สำหรับเจ้าเรนี่นะ สวย เบา เดี๋ยวจะไปลองวิ่งพรุ่งนี้นะครับกับ ASICS Metaspeed RAY หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมโหดมากเลยอ่ะดูนิดนึง เชือกก็เป็นเชือกปกติของเขานะเชือกของ เหมือนโตเกียวนี่แหละแล้วก็ลิ้น คือถ้าลิ้นโตเกียวเรียกว่าบางร่องแร่งแล้วอันนี้บางกว่า นะรุ่งริ่งมากเลย อารมณ์ประมาณนี้รุ่งริ่งรุ่งริ่งใช่ไหมไข่เค็ม นะเขียนมา Metaspeed RAY นะครับไซส์ลองสวมดูนิดนึง ใครว่าโตเกียวใส่ยากนะเจอเรเข้าไปหน่อย ลิ้น เออพูดกันจริงๆ มันบอบบางไปซะทุกสัดส่วนถ้าใครบอกว่า อีโว บอบบางแล้วเจอเรเข้าไปจะร้องนะ ไซส์ปกตินะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ถุงเท้า ความเด้ง เด้งนะเมื่อกี้ลอง แค่ขนาดเหยียบบนพรมยังรู้สึกว่ารองเท้ามันเด้ง เย็นนี้เดี๋ยวจะไปเดินนะหลอก ผมว่าผมโดนภรรยาหลอกแทนแล้วล่ะไม่ใช่ผมหลอกภรรยาคือ ภรรยามีภารกิจจะต้องไป วิ่งในเดือนธันวาเขาก็เลยให้พาไปเดิน นะครับ การเดิน ได้ยินเสียงไหมฮะ เอียดอาร์ตมาก สวมใส่ค่อนข้างสบายนะหน้าเท้ากว้างรองเท้ากระชับดี รองเท้าไม่มีความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับเหยียบปุ๊บ แล้วก็มีการดูดพื้นด้วยตรงที่ตรงกลางเป็นร่องนะแล้วก็ เด้งอะ เด้งนะ หน้าเท้ามั่นคง นะครับส้น ไม่มีหลักฐานอะไรเลยส้นถ้าลงส้นจ๋าๆแต่ถ้าลงแบบผมไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะ ความมั่นคงพอๆกับ เหมือนสกายอ่ะเหมือนสกายโตเกียวอะไรประมาณนั้นอารมณ์คล้ายกันมากนะครับ แจ๋วกว่าที่คิดนะก็ดู เด้งดี โอเคอยู่โอเคอยู่ เดี๋ยวไปลองกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะครับ สวัสดีครับ ไทเคเอ็มสวัสดีครับ นี่คือแมวหลงตกท่าตัวแรกนะ ห้าจุดแปด กิโลนะตอนนี้